สบายดีพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งนางมนเพิ่นสิเฮ็ดส้มหมูเด้อ ส้มหมูสามชั้นแป้งนมได้นะฮะ
แม่มันดำนะแม่
แป้งนมแป้งนมมันน่ะนะฮะ
อืมด
อืม นี่หมูสามชั้นแม่หมอนซื้อมาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดส้มหมูสามชั้น
ำคิงหยิบถ้วยมาดูเอาจานมาก็ได้ใบหนึ่งละ จานหน่อย
มาเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดวิธีการเพิ่นเฮ็ด ส้มหมูสามชั้น
ก็หั่น แหนมเอิ้นแหนมก็ได้ แหนมหมูสามชั้น
หั่นอันซอยเป็นตอนแบบนั้นแล้วคั่นบ่หรือจั่งใด เฮ็ดแนวใดก็
อืม
บ่ได้แช่ข้าวบ่
จะถามจะถามถ้าเบิ่งวิธี
ล้างข้าว <laughs> ฮะ
ห่วยสิเฮ็ดให้แล้วยังสิมาถามเบิ่งเอาในนี่ในกล้องนี่ละจ้า
เด้อเจ้าก็บอกแล้วว่าเออเฮ็ดหมูแบบนั้นเด้อ
ตอนนี้แหละระดับแรกอะ
ข้าว อืม
หมูสามชั้น
เออแนะนำอืม
เอาไปล้างให้มันสะอาดก่อน
อืม
แล้วก็เอามาหั่น เป็นชิ้น
อืม
ๆจะมีกระดูกอ่อนนำนี่ก็บ่เป็นหยัง แต่กันเลยเวลากินกระทอดจะโลด
อืม <coughs> โลกว่า แสนซาว
เพิ่นว่าแซ่บมื้อน่ะข่อยซื้อมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นหยิบตอนหนึ่งเพิ่นว่าแม่เฮาบ่ได้กินเพิ่น
แซ่บแหละ
ทอดอย่างเดียวเด้อ
ฉันสิอยากเฮ็ดให้เฮ็ดให้กินบ่ อืม
ตำกระเทียมมาเกลือมาแป้งนัวมา
ทางนี้ก็แกะกระเทียมนางขิง แกะกระเทียมสิตำใส่ส้มนี่แหละ
ใส่แหนมจ้ะ
แหนมหมู
แหนมหมู
แหนมหมูสามชั้น
แม่นแล้ว ส้มซี้นก็เฮ็ดได้เด้อ
ชิ้นเขาก็ซื้อมาเลยเด้
ซื้อมาแล้วบ่
อย่าหั่นและชิ้นก็ได้เออของนางอ้นนะ ก็เฮ็ดให้เราเลย เราไปใส่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดก็ต้องไปหาตัดไปตองไม่ค่อยมีบ่ไปตองห่อซี้นห่อสุก
เออไม่ต้องมันเหลือบ่หอยต้องเหลือหลายอยู่เหรอวะอันเดี
ไม่อยู่
อืม
มันเห็ดมันอยู่ไสแล้วมันคือบ่มาซอยฝักเนื้อไว้ล่ะ ฝักให้ข่อยได้ข่อยสิคั่นให้
เจ้าคนมาก็ไปนางอ้นอยู่ห้องบ่ อืม
อืมให้มันมาซอยมันฝักให้แล้วข่อยสิเป็นคนคั่นให้
อืม
ส้มซี้นนะ บ่ได้ไปตำได้ตำบ่ได้ตำเน่า
บดหรอวะเครื่องบดมีเด้
อืม บ่ต้องบดซับเอาบดบ่แซ่บ
อืม
ซี้นสิเน่า เฮ็ดแบบบ้านๆเฮา อันนี้หาเฮาเฮ็ดแล้วแล้วล่ะเฮาคั่นแล้วแล้วคือเฮาปิดไว้บ่ต้องเอาเข้าตู้เย็นเลยนะ
อืม
เอาไว้เลยคืนหนึ่งยามมื้อเช้าเราจะเอาเข้าตู้บัดนี้
เออพิษวันนี้คันนี้ซ้ำรถเนาะ
แมนแมนก็คือ
อืม
อากาศมันออกไว้นี่ก็คือเปรี้ยวเลยว่าซั่นซะมื้ออื่นเช้าก็คือส้มเลย ทอดกินได้
โอ้ เออ มื้ออื่นก็คือกินได้โลดเนาะ
แมนแบบมันอะไรก็เข้าตู้เลยแบบ
อืมคิดว่าใส่กระปุกใส่หยังแม่นบ่แม่น
บ่ต้องใส่ปิดใส่กะละมังใส่ถุงยางปิดไปเลย
เออ เออ
ถ้ามันเป็นเนื้อเนื้อมันก็สีแดงแบบนี้
อืม
หลาย เนื้อก็ได้ หมูสาม แต่เบิ่งดูเบิ่งดูกระเทียมมาให้คนเบิ่งดู บ่พอบ่พอเอาอีกเอาอีก
บ่พอพอส่ำ ส่ำนั้นบ่พอดอก
อืม
นางหลาเพิ่นว่าเป็นแล้วมาให้เฮากินได้เด้อเพิ่นว่า
จะบอกเพิ่นบ่
เออข้อยลงไปหาเพิ่นเด้มื้อนี้
ขนมไปให้บ่
เออเอาขนมไปให้
จะบอกเพิ่นว่าแนวใด
เพราะว่าซื้อหมูสามชั้นมาให้น้องมนต์เฮ็ดส้มให้กินเขาว่า แซ่บเพิ่นเฮ็ดมาแต่ หมกน่ะเพิ่นเอามากินข้อยซื้อเบิ่งน่ะแซ่บเขาว่า
ข้อยมันเฮ็ดได้เบิดนั่นแหละ แต่เฮ็ดอยู่หมุกนะเฮ็ดหยัง มันก็บ่เบิด <laughs> ผัวกินแนวหนึ่งเมียกินแนวหนึ่ง
อืมบ่หมดแล้วเจ้ากินผู้เดียว
ไอ้เพชรจะบ่มัก
เพิ่นบ่มักบ่นี่น่ะ
กินแต่ส้มชีน
เออ
ให้กินนำบ่เป็นดอกว่าซั่น
อืม เพิ่นสร้างบ่มักแซ่บปานนี้ยังบ่มักเนาะ
มัก
อืม
เราบ่มักกินหมูพะเนี่ยเพชรน้อยนัก
ก็บ่มักได้เพิ่นมักส้มซี้นอันห่อส้มซี้นแล้วแกะกินดิบโลดนะเพิ่นมักแนวนั้น
เออเพิ่นมักแบบนั้นเฮาเฮ็ดให้กินนะป๊าดก็แซ่บเพิ่นว่า
เออ บ่ได้ปิ้ง ส้มซี้นน่ะบ่ต้องปิ้งนะกัดมะเขือดิบโลดนะ เนี่ยเพิ่นมักกินแนวนั้น อันมาทอดสุกๆนี่เพิ่นซะสิอยาก อืม
ผีเป่าแม่
เออ
ผีปอบผีเป่า
เนี่ยมักกินแนวนั้น
เอาละพี่น้องมาทาเบิ่งอีก
อืมอืมถ้าเบิ่งต่อไปอีก
ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องข้าวเหนียว ต้องใส่ข้าวเด้อใส่เห็ดของมักของดอง ใส่ข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชม
จะมาหากะมาบ่ตอน
มาแต่หึงแล้ว
รสดีเนี่ยขาดไม่ได้ต้องใส่
ไม่ใช่ซีนค่ะ
จิ้นอยู่ในตู้เย็น
ในตู้
เฮ็ดอันนี้ก่อนก็ได้ก็
โอ้ยเอามาซอยรถมันคนละเคียง อ่า
โอ้ยผักแล้วเผื่อจะซอยเผื่อจะผัก
เพื่อสิผัก
เค็ม
พอดี
เพื่อสิ
บ่
เลย
ซอย
อืม
มีเค็ม เกลือนะคะเกลือนะคะท่านผู้ชม
ผักแล้วก็บดเอาได้ก็บดมาผักใช้เวลา
บบดเตอร์บดแต่สิ้นมันดักเน่าได้
ข้าวเฮาก็ล้างซะก่อนข้าวเหนียวหั่นเนาะ
แป้งนัวแป้งนัวอ๋อแค่นี้แหละมาละพ่อพ่อเป็นก้อนๆนั่นแหละพ่อ
อ่ะเอาไปก่อนนะมี่
เออ
กระเป๋ายังของใครนะ
กระเทียม
บอก ห้องหัวหน้าบอกห้องไว้เนี่ย
อืม เอากับขั้นเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
เอ้าคือตัวเหละๆเนี่ยซื้อซื้อสิ้นไปใหม่บ่
โอ้ยมันก็ใหม่แล้วเนยเผื่อข่อยมา
อากาศมันร้อน
เออมันฮ้อนเผื่อข่อยลงไปนาไปหยังตายขอกตายกิบเผื่อข่อยสิมาหอดเฮือน
คั่นเลยเด้อพี่น้องคั่นให้มันแบบเหนียวๆพุ่นละ
อืม
รับรองอร่อย
เกือบโลอยู่ได้นั่น
รสชาติอร่อย เอาน้ำตาลมาแน่นอน
เอามาแล้วแม่เคียงผมเอาอันไปห้อง
หมดแล้วมันต่ำเนาะ เคียงกับบไดอึดจะสิมาแย่งทำไม
เอาเคียงตัวนั้นเด้ให้เด้เคียง
คุณ
อืม
เอาน้ำตาลมาหน่อยคิงก็มาใส่นี่เนี่ยจะหน่อยใส่น้ำตาลจะหน่อย
อีมันเห็ดเทียมก็จะได้เด็ดเท่ง ไปร้าน
มันบ่เอาใส่มือขอนี้จะน้อยไอ้ใส่ พอพอเออ
ปาดออกหน่อยหนึ่งว่า
เออใส่น้ำตาลนำ
ใส่แล้ว
อืม
ปาดเป็นเป็นผม เดี๋ยวปักลายๆเลยมันเห็ด
อัน มือกับสดๆเลยเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าสะอาดสะอาดได้เล็บมือบ่ได้มี ล้างแล้ว อืมอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละมันจังแซ่บมันจังคัก แล้วมีสิโถมือคั่น
โอ้
นี่พี่น้องเพิ่นบอกอยู่ว่า
ยมันเห็ดหยัง เดียวบัดกระเทียมเนี่ย
เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งแหน่แซลมอน
ซื้อได้ทีเงินซื้อเลย
เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยแพงเท่าใดได้ผักเทียมนะ
โอ้มันปาดมันเป็นหัวหัวเลย
ห้าหัวหกหัวต่อสิบพัน บ่แม่นมันสิถูกได้เด้อ เฮ็ดถิ่มบ่ได้ได้ต้องให้เอาละเอียดเอาให้หมด
ตัดหัวมันตัดออกแค่น้อยเดียว
อิหยังมันก็แพง
หัวกระเทียม มันไปตัดออกเอากระแทกเอาว่า
คั่นแบบนี้แหละพี่น้อง บัดมันเป็นมันเปรี้ยวแล้วก็เอาไปทอดกิน ทอดไอ้นี่สุกแล้วก็ต้องพึกหมักพริกดิบลงไปทอดน้ำหลังเด้ออย่าไปทอดพร้อมกันเด้อ ทอดพร้อมกันดอกพริกมันสิไหม้ทอดอันนี้มันสุกก่อน
บ่แม่นบ่เอาหมกพริกดิบลงอาหารไว้นะอาหารมักอาหารเลยบ่แม่นบ่
บอ
เออ บัดเราสิทอดกินเผื่อจะเอาพริกใส่พริกทอด
ทอดอันนี้สุกซะก่อนแล้วก็ตักอันนี้ขึ้นเลยแต่เอาหมักพริกกับพึกลงในหม้อค่ะ
เออ
มันสุกแล้วก็ว่ามันสุกแล้วก็เอาขึ้น
อืม
ถ้าไปทอดพร้อมกันแล้วหมักพริกที่ใหม่ก่อนนะนี่ เข้าใจบ่จ๊ะ
อืม อืม คั่นจนมันนิ่มๆพุ่นบ่
อืมคั่นไอ้นี่นะคั่น คั่นให้เขามันเหนียวนึบ
อืม
เพิ่นก็คือสิขี้เดียดเนาะผู้เบิ่งอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
บ่แจ๊ะมันซะก่อนบ่มันพอดี
บ่ได้บ่ต้องแกะ
แม่นบ่แม่นบ่แจ๊ะเบิ่งมันเค็มหรือมันจางพอได้เติมเกลือเติมหยังเบิ่ง
บ่มีเค็มบ่ต้องตืมพอดีแล้ว
พอดีบ่
แต่แน่เบิ่งก็พอดี
อืมคั่นจนมันอ่อนจนมันนุ่มเข้าแตกเข้าหยังพู้นแหละเนาะ
แม่น บ่แม่นสิทาวๆใส่โลดได้ได้ได้มันสิเน่า
อืมเออบ่แม่นซาวๆเอาเนาะคั้นต้องได้คั้นแบบนี้เนาะ
บ่ได้ได้ คั้นได้สิ้นคือกัน
เพื่อให้มันเป็นว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
ซาวๆบ่ได้ได้เน่าเลย
ซาวนี่คือเราเอือบซื่อๆอะนะ
แม่น
อืมอันนี้เราคั้นให้มันเข้ากันกับข้าวกับกระเทียมว่าซั่นเนาะ
อืม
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 แล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ส้มหมูสามชั้นฝีมือนางมลเฮ็ด
แหนมก็ได้
อ่าแหนมหมูสามชั้น เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย